หน้าที่ ยี่สิบหก นะครับผม ข้อที่ หนึ่งจุดสิบ นะครับก็บอก fire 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 festival festival แปลว่าวัฒนธรรมประเพณีนะครับ fire ที่มีไฟนะครับ มาดูสิครับประเพณีอะไรบ้างที่จะต้องมีไฟเข้ามาเกี่ยวข้อง vocabulary นะครับคำศัพท์เกี่ยวกับ festival activities นะครับ กิจกรรมเกี่ยวกับงานประเพณีต่างๆข้อที่หนึ่งก็บอก look at the photographs นะครับ ให้ดูที่รูปภาพต่างๆ which shows ภาพไหนที่บอกบ่งบอกสิ่งเหล่านี้นะครับ ข้อ A นะครับ a a torch the torch lit procession procession แปลว่ากระบวนนะครับ กระบวนขบวนแห่นะครับนะ torch lit แปลว่าขบวนแห่โคมไฟนะครับ ข้อสองอ่า women นะครับ with faces and hands painted white แปลว่าเขาอ่าผู้หญิงนะครับ หลายๆคนที่มีใบหน้าและมือนั้นทาไปด้วยสีขาวนะครับ ข้อที่สามนะครับ people dresses uh, red red people dressed up in Viking costumes ก็คือผู้คนที่แต่งชุดด้วยชุดไวกิ้งนะครับ ประโยคต่อไปนะครับ women in a procession singing women in a procession singing ก็คือผู้หญิงที่อยู่ในขบวนร้องเพลงนะครับ ดังนั้นวัฒนธรรมประเพณีเหล่านี้อยู่ในภาพไหนก็ดูตามภาพเลยนะครับนักเรียน ข้อ สอง เอ นะครับก็บอก What do you know about this festival in the text? แปลว่านักเรียนทราบหรือไม่เกี่ยวกับประเพณีเหล่านี้ นักเรียนทราบอะไรเกี่ยวกับประเพณีเหล่านี้หลังจากที่ได้อ่านในเนื้อเรื่อง ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะแปลเนื้อเรื่องต่อจากนี้นะครับ What are they about? แล้วเนื้อเรื่องเหล่านั้นเกี่ยวกับอะไรนะครับ Listen and read to find out ให้อ่านและก็ให้ฟังนะครับ เพื่อที่จะค้นหาคำตอบ คุณครูอ่านไปแล้วก็แปลให้อย่างนี้เลยนะครับนะไม่ได้แปลทีละคำศัพท์นะครับนะอาจจะเสียเวลานิดหนึ่ง นักเรียนที่มีหนังสืออยู่ ก็หรือว่าดูคลิปใน YouTube ก็สามารถเห็นตัวหนังสือได้นะครับนะ ข้อ B ก็บอกว่า read the text ให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ and choose the correct answer แล้วก็ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้อง for each question ในแต่ละคำถามโดย give reasons ให้เหตุผลด้วย ข้อหนึ่งนะครับก็บอก Hub L R last one Hub L R เป็นประเพณีชนิดหนึ่งนะครับ ในแถบตะวันตกนะครับ โดยเฉพาะประเทศมุสลิม last one นะครับ last ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าผ่านมาแล้วนะครับ เป็นคำกริยาครับผมแปลว่าใช้เวลาครับนะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ Month เดือนหนึ่ง Day เป็นวันนะครับ Week เป็นอาทิตย์ อันนี้นักเรียนต้องฟังคลิปเสียงนะครับ หรืออ่านในเนื้อเรื่องก่อนถึงจะตอบได้นะครับ อันนี้คุณครูทำหน้าที่แปลให้นะครับ ช่วยเหลือนักเรียน ข้อที่สองนะครับ it celebrates นะครับ มันฉลองเฉลิมฉลองเกี่ยวกับอะไรครับ เฉลิมฉลองเกี่ยวข้อ A the sun นะครับพระอาทิตย์ ข้อที่สอง winter นะครับฤดูหนาว ข้อที่สาม local history นะครับ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ข้อสามครับผม people burn นะครับ ผู้คนได้เผาไหม้อะไรครับ in Half L R ในประเพณี Half L R นั้นผู้คนเผาอะไรครับ ข้อ A นะครับ their costumes นะครับ เผาเสื้อผ้า ข้อ B ครับ their helmets นะครับ เผาหมวกกันน็อก ข้อ C นะครับ Viking longboat นะครับ เผาเรือลำยาวนะครับ เป็นเป็นเรือไวกิ้งนะครับ ข้อสี่ครับ Belén Belén is an festival นะครับ Belén เป็นประเพณีที่กระทำเมื่อไหร่ถึงจะจัดครั้งหนึ่งนะครับ ข้อ A annual annual แปลว่า หนึ่ง ปีจัดครั้งนะครับ ข้อ สอง monthly นะครับ เดือนหนึ่งจัดครั้งหนึ่งข้อ สาม weekly อาทิตย์หนึ่งจัดครั้งหนึ่ง นมัสการนะครับนะลูกหลวงภูริพัฒน์นะครับผม ไปต่อครับผมข้อที่ ห้า is celebrate the start of นะครับ พวกเขาเฉลิมฉลองการเริ่มต้นของฤดูกาลอะไรนะครับ Spring ฤดูใบไม้ผลิ Summer ฤดูร้อน Winter ฤดูหนาว แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็บอกว่า the blue and red man red men นะครับ also explain the การที่ผู้ชายนะครับ แต่งชุดน้ำเงินและชุดสีแดงนั้นเป็นการบ่งบอกถึงประเพณีอะไรครับผม บ่งบอกถึงเหตุการณ์อะไรครับ ก็กก็ A นะครับแหมก็กนี่ภาษาไทย ก็ A ครับภาษาอังกฤษ Event นะครับบ่งบอกถึงเหตุการณ์ story นะครับบ่งบอกถึงนิยายนะครับนะครับว่า story เรื่องราวในที่นี้คือนิยาย performance นะครับบ่งบอกถึงการแสดงนะครับ อันนี้ต้องดูในเนื้อเรื่องก่อนนะครับ ถึงจะตอบถูกนะครับ ครูนันไม่เฉลยให้นะครับนะ หลักการสอนของครูนันนั้นไม่ได้เป็นครูที่นำมาเฉลย เพื่อที่ให้นักเรียนมาดูแล้วลอกนะครับ แต่คุณครูสอนเพื่อให้นักเรียนเข้ามาฟัง มาหาคำแปลมารู้คำศัพท์รู้หลักไวยากรณ์นะครับ ผมแล้วเฉลยให้อย่างละเอียดในกรณีที่นะครับจำเป็นที่จะต้องเฉลยนะครับ แต่นักเรียนต้องฟังนะครับ จะไม่เขียนให้นะครับนะ โอเคครับไปต่อครับหัวเรื่องว่า Amazing Braces นะครับ Amazing Braces Braces นะครับแปลว่าประเพณีที่เกี่ยวกับการใช้โคมไฟต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับไฟต่างๆ เป็นที่เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆนะครับนะ amazing มาดูในเนื้อเรื่องกันนะครับเขาบอกว่า do you have a seasonal uh, ritual do you have a seasonal ritual นะครับ seasonal season แปลว่าฤดูกาลนะครับ seasonal แปลว่าตามฤดูกาลนะครับ ritual แปลว่าพิธีกรรม คุณเคยมีพิธีกรรมตามฤดูกาลอะไรบ้างหรือไม่ นะครับ เป็นการจั่วหัวไว้อย่างนั้น และติดตามต่อไปนะครับก็บอกว่า maybe you pack away your winter clothes at the at the start of spring or get out your swimsuit when summer arrives แปลว่านะครับนะ บางทีนะครับคุณอาจจะแพ็คกระเป๋านะครับ ในฤดูหนาวนะครับ ผมเสื้อผ้าในฤดูหนาวนั้นแพ็คมาเลยนะครับ จัดเป็นกระเป๋ามาเลยเพื่อที่จะต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะครับ หรือนะครับคุณอาจจะเก็บชุดว่ายน้ำนะครับ เตรียมพร้อมเมื่อฤดูร้อนมาถึง มันแปลอย่างนั้นนะครับ But you ever consider doing something more, darling? แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหรือว่าคุณอยากจะทำอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าคะที่รัก แหมเขาก็จั่วหัวดีนะครับนั้นวารสารเอกสารฉบับนี้ Say ดังนั้นนะครับ Join a torch procession มาดูขบวนแห่โคมไฟกันไหมครับกันไหมคะ That end in a big fire แล้วก็มันจะตบท้ายด้วยนะครับ โคมไฟที่สวยงามโคมไฟอันใหญ่โต No ไม่ใช่ไหม ถ้าไม่เคยเห็นแล้วแล้วก็ well เป็นคำอุทานนะครับ Oh, let us tempt you โปรดให้ฉันนะครับอ่า tempt นี่ก็คือโปรดให้ฉันอ่า มาลองตามคำเชิญของฉันสิอ่านะครับพยายามชักจูงโน้มน้าวนะครับ ให้คุณมาดูนะครับ with a couple of sizzling invitation นะครับ ก็คือด้วยบัตรเชิญนะครับที่อ่า sizzling นะครับที่ร้อนแรงนะครับนะบัตรเชิญที่เร่าร้อนนะครับสองฉบับสองใบนะครับ couple แหมเสียงสุนัขดังเหลือเกินนะครับนะ โอเคครับ นี่คือการจั่วหัวในการที่จะมาดูพิธีอะไรต่างๆ ในแถบตะวันตกนะครับ ที่มีโคมไฟนะครับ เป็นส่วนประกอบในพิธีนั้นๆนะครับ พิธีแรกนะครับผมประเพณีฮับฮาลีอา ประเพณีฮับฮาลีอานี้นะครับผมเขาบอกว่า come to Lenwick in the Isle in the Shetland Isle and join us as we welcome the sun's return แปลว่ามาเที่ยวที่เมืองเลนวิชนะครับในเกาะเชตแลนด์ และก็มาร่วมกับพวกเรานะครับในการต้อนรับการกลับมาของพระอาทิตย์ เหมือนที่กระผมได้อธิบายไปในเบื้องต้นนะครับ หลังจากนี้เขาก็จะบอกว่าการกลับมาของพระอาทิตย์นั้นไม่ได้พระอาทิตย์ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ นั่นก็คือว่า after the long night of winter หลังจากที่คืนในฤดูหนาวนั้นอันยาวนานนะครับที่ไม่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ได้ ตอนนี้พระอาทิตย์มาแล้วนะครับ เพราะสิ้นฤดูหนาวแล้ว At Europe's biggest fire festival นะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่เกี่ยวกับไฟนะครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปนั่นเองนะครับ Held on the last Tuesday in January ก็คือจะจัดขึ้นนะครับในวันพฤหัสวันอังคารสุดท้ายของเดือนมกราคม Up Hell R is an annual twenty-four hour festival เป็น Hub and Hour นะ Hub and R นะครับ Hello R แหมเรียกไม่ค่อยถูก จัดขึ้นประจำปีนะครับนะปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งนะครับ annual นะครับ จัดทีครั้งหนึ่งก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะ ซึ่ง celebrate ซึ่งเฉลิมฉลองนะครับ Shetland Viking History นะครับ ก็คือประวัติประวัติศาสตร์ของเมืองไวกิ้งนะครับเชตแลนด์ของเกาะเชตแลนด์ และแล้วก็ใน Facebook ก็หมดเวลาเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไร Facebook หมดเวลาไปแล้วเราก็มาไลฟ์สดกันทาง YouTube อย่างเดียวก็ได้ครับผม เพราะว่าทาง Facebook นั้นวันนี้ไลฟ์สดสองครั้งแล้วครับ The day will start with the Jarl Squad marching through the town นะครับ เริ่มวันแรกนั้นนะครับจะเริ่มนะครับผมด้วยคณะนะครับหรือด้วยทีมของชาวนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอิสลามก็ได้นะครับนะคือคณะของชาวชาว squad marching นะครับก็คือเป็นคณะที่มาพร้อมกับเสียงเพลงนะครับ through the town ก็แห่ผ่านไปรอบๆเมืองนะครับ ทั่วเมือง with other event นะครับ ด้วย uh, which other event นะครับ แล้วก็เหตุการณ์อื่นๆนะครับผมจะ plan throughout the day จะวางแผนไว้แล้วมีตลอดทั้งวันเลยนะครับนะ plan throughout uh, the day นะครับ You certain won't get bored แล้วรับรองว่าคุณจะไม่เบื่อแน่นอนนะครับ You certain won't get bored. The the evening นะครับ the evening ในตอนเย็นนั้นจะ continue with the spectacular two ships procession นั่นก็คือนะครับจะต่อเนื่องไปด้วยขบวนแห่อันสวยงามนะครับ เป็นขบวนแห่คบเพลิงนะครับนะ spectacular two ship ขบวนแห่คบเพลิง spectacular ที่สวยงามนะครับผม procession เป็นขบวนแห่ through the town เช่นเดิมนะครับ แห่ไปทั่วเมืองเลย With the uh, with the street light switch off แล้วก็ไฟบนถนนนั้นนะครับจะปิดหมดนะครับ เพื่อจะได้เห็นแสงไฟของขบวนแห่ที่สวยงามนะครับ The Jao Squad นะครับคณะทีมงานเจ้านี้นะครับนะครับผมประกอบไปด้วย over eight hundred men dressed up in Viking costume ด้วยผู้ชายนะครับจำนวน แปดร้อย กว่าท่านนะครับ โดยการแต่งชุดเป็นชุดไวกิ้งนะครับนะเป็นชุดประเพณีของชาวพื้นเมือง Will lead the procession through the town นะครับ แล้วก็เดินนำนะครับนะ lead ขบวนแห่ไปทั่วทั้งเมือง Finish at the burning site ไปจบลงที่ site นะครับในการเผานะครับนะเผาอะไรมาติดตามกันต่อไปครับผม Where they are going to burn a Viking longboat นะครับ site นั้นเป็นที่ซึ่งพวกเขาจะทำการเผาไหม้ Viking longboat นะครับ ก็คือเรือลำยาวไวกิ้งนะครับ This follow the ancient Viking costume นะครับ ประเพณีนี้นะครับนะปฏิบัติกันมานะครับ เป็นโบราณนานนมมาแล้วนะครับนะ Viking costume ก็คือด้วย วัฒนธรรมนะครับ costume ก็คือวัฒนธรรมประเพณีไวกิ้งนี้นะครับ of burying their nobleman นะครับ ก็คือประเพณีที่เกี่ยวกับการฝังวีวีรบุรุษ หรือว่า nobleman ก็คือเจ้าขุนมูลนายนะครับของพวกเขา หรือนักรบนะครับ at sea นะครับในทะเล The Viking place the dead body นะครับไวกิ้งนะครับนะที่เขาเรียกขนานนามผู้ชายเหล่านี้ทั้ง แปดร้อย กว่าท่านนะครับว่าไวกิ้งไวกิ้งจะวางนะครับร่างอันไร้วิญญาณนะครับของคนที่เสียชีวิตแล้วไว้บน longboat นะครับไว้เรือลำยาว Set fire เรือในที่นี้ก็คือเรือปลอมนะครับนะ ไม่ใช่เรือปลอมคือเรือลำเล็กๆ ที่จะใช้สำหรับบรรทุกศพนะครับ ที่พร้อมที่จะเผาได้ Set fire แล้วก็จุดไฟ to it จุดไฟที่เรือนั้นนะครับ and push it out to the sea แล้วก็ผลักไอ้เรือนั้นล่องไปตามทะเลนะครับ ล่องลงไปในทะเล Following the burning นะครับ การปฏิบัติตาม ด้วยการเผานี้นะครับนะ We would like to invite you to join the night singing เราก็อยากที่จะเชื้อเชิญท่านผู้ชมนะครับ มาร่วมในคืน แล้วก็มีการร้องเพลงนะครับ กลางคืนก็จะมีการร้องเพลง dancing มีการเต้นรำนะครับ and partying นะครับ และก็มีการจัดงานเลี้ยง that ซึ่ง will last until morning last นะครับ ใช้เวลาครับ จนกระทั่งรุ่งสางเลย ถือว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Please note that โปรดหมายเหตุไว้ว่านะครับ the following day ในวันถัดไปนั้นซึ่งเป็นวัน Wednesday นะครับ เพราะเขาจัดในวัน Tuesday ในวันอังคารนะครับ วันรุ่งขึ้นจะเป็นวันวันพุธ และวันพุธนั้นก็จะเป็น will be a public holiday เป็นวันหยุดประเพณีนะครับ แถมให้อีกในวันหนึ่งเพื่อที่จะ allow people to recover เพื่อที่จะให้คนที่เหนื่อยจากงานในวันนี้นะครับ จะได้ฟื้นตัวนะครับนะ recover คือพักฟื้นนั่นเองนะครับ พักเหนื่อยนั่นเองนะครับ พักผ่อนวงเล็บฟื้นตัว เป็นว่าหน้าที่ ยี่สิบหก ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.